วันนี้เอาออกมาเจอกันแล้วค่ะ บ้านจะรกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องดูแลหมาม้าติดเตียงด้วย แล้วก็ดูแลแมว 14 ตัวได้นะคะ ห้องนี้ก็เป็นห้องดินด้วยค่ะ เอาไว้เตรียมดินปลูกต้นไม้ เรามาลุ้นกันดีกว่าค่ะว่าข้าวสารจะเป็นยังไงบ้าง ข้าวสารเขาเป็นเด็กที่ไม่อะไรกับใครทั้งนั้นเลยค่ะ ยอมหมด แต่คนนี้สิคะเนี่ย คนนี้ร้ายมาก เป็นผู้หญิงที่ร้ายมาก นู่นเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมาก มาสาร ข้าวสารออกมาลูก ข้าวสารครับ เดินออกมา ออกมาแม่อยู่ ไง นี่แค่2วันเองเขาคงจะแปลกหน้า เขาเรียกอะไรนะคะ เป็นคนแปลกหน้ากันอยู่ แต่แม่KhaoJaoมั่นใจ ถ้าโดยนิสัยของข้าวสารแล้วอ่ะ เป็นเพื่อนกันได้ไม่ยากค่ะ ข้าวสารเขาเป็นเด็กอบอุ่น ไม่อะไรกับใครทั้งนั้น ใครจะตี ใครจะขู่ ใครจะอะไร เขาจะนิ่งอย่างเดียวค่ะมีข้าวเหนียวอีกตัวนะคะ ที่นิสัยเหมือนกับข้าวสาร เป็นพี่ชายข้าวสาร แต่แม่KhaoJaoเอามาทีละตัวดีกว่าค่ะ เดี๋ยวนาจาเขาจะเครียดเกินไปเดินสำรวจใหญ่ ห้องมีแต่พวกอุปกรณ์ผักทั้งนั้นเลยค่ะ จะเก็บได้ก็แค่เสาร์อาทิตย์ นะจ๊ะ นะจ๊ะ ไม่สนใจเลย ใกล้มาแล้ว เรามาลุ้นกันนะคะ กี่วันที่นาจาจะเปิดใจมีเพื่อน